เกร็ดความรู้เกี่ยวกับขนมเบื้องและขนมบ้าบิน ขนมไทยทั้งสองชนิดนี้มีความน่าสนใจทั้งประวัติความเป็นมาและวิธีทำเลยนะคะ มาดูรายละเอียดกันเลยค่ะ ขนมเบื้อง ประวัติความเป็นมา ขนมเบื้องเป็นขนมไทยโบราณที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา ได้รับการพัฒนาและปรับปรุงสูตรมาอย่างต่อเนื่อง จนมีลักษณะเป็นแผ่นแป้งบางกรอบ พับครึ่งและมีไส้อยู่ด้านใน อิทธิพลจากต่างชาติ เชื่อกันว่าขนมเบื้องยวน เป็นขนมที่เข้ามาในไทยพร้อมกับเชลยชาวยวน ในสมัยรัชกาลที่ 3 ซึ่งถูกกวาดต้อนมาในระหว่างสงครามสยามเวียดนาม โดยขนมเบื้องยวนจะทำจากแป้งละลายกับไข่ให้ข้น ตักลงกระทะแล้วใส่ไส้ ขนมเบื้องไทยได้ถูกปรับปรุงและพัฒนาให้มีเอกลักษณ์มากขึ้น โดยมีส่วนประกอบหลักคือแผ่นแป้งทำจากแป้งข้าวเจ้าเป็นหลัก ครีมไข่ขาว เรียกว่าน้ำตาลทาหน้า และไส้ ซึ่งมีทั้งไส้หวาน เช่น ฝอยทอง มะพร้าวขูด และไส้เค็ม เช่น หน้ากุ้ง ความสำคัญทางวัฒนธรรม ในสมัยโบราณ การละเลงขนมเบื้องให้สวยงาม ถือเป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งของกุลสตรี ดังปรากฏในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน นอกจากนี้ยังมีคำพังเพยว่า อย่าละเลงขนมเบื้องด้วยปาก หมายถึงคนดีแต่พูดแต่ทำไม่ได้ ขนมเบื้องได้รับการขึ้นบัญชีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ ในปีพ.ศ. 2536 ด้วยค่ะ วิธีทำแบบย่อ ทำแป้ง ผสมแป้งข้าวเจ้าและแป้งถั่วเขียว หรือแป้งถั่วทองเข้าด้วยกัน ค่อยๆใส่น้ำปูนใส่นวดให้เข้ากัน จากนั้นใส่ไข่ น้ำตาลปี๊บและเกลือ ตีหรือนวดให้เข้ากันดี พักแป้งไว้ประมาณ 15-30 นาทีเพื่อให้แป้งเซ็ตตัวและกรอบ ทำครีม A ตีไข่ขาวให้ขึ้นฟูเป็นลักษณะตั้งยอดอ่อนถึงแข็งเล็กน้อย จากนั้นค่อยๆเติมน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลไอซิ่งลงไป ตีจนน้ำตาลละลายและครีมเหนียวอยู่ตัว ทำไส้ เตรียมไส้ตามชอบ เช่น ไส้หวาน เช่น ฝอยทอง มะพร้าวขูด หรือไส้เค็ม เช่น นำมะพร้าวขูดและกุ้งสับไปผัดกับสามเกลอ รากผักชี กระเทียม พริกไทย ปรุงรสด้วยน้ำตาลและเกลือ ละเลง ตั้งกระทะแบนหรือเตาขนมเบื้อง ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อน พอร้อนดี ให้ใช้กระจาตักแป้งใส่กระทะแล้วละเลงเป็นแผ่นกลมบางๆ ใส่ไส้ เมื่อแป้งเริ่มสุกและขอบร่อนดีแล้ว ให้ใช้กระจาตักครีมไข่ขาวหยอดลงบนแป้ง จากนั้นใส่ไส้หวานหรือไส้เค็มตามชอบ พับ รอจนแป้งและครีมเริ่มเกรียมและกรอบ ใช้เกียงแซะแป้งพับเข้าหากันเป็นรูปครึ่งวงกลม แล้วแซะขึ้นจากเตา ขนมบ้าบิ่น ประวัติความเป็นมา ขนมบ้าบิ่นเป็นขนมไทยอีกชนิดที่มีประวัติยาวนาน โดยมีลักษณะเด่นคือทำจากแป้งข้าวเหนียวผสมกับมะพร้าว น้ำตาลทราย และกะทิ นำไปผิงไฟให้สุก มีรสชาติหอมหวาน มัน มีความเหนียวหนึบจากแป้งและมะพร้าว ที่มาของชื่อตำนานที่หนึ่ง ตำนานที่เล่าขานกันมามากที่สุดคือ ขนมชนิดนี้เกิดขึ้นในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ โดยเชื่อกันว่าคนคิดค้นสูตรคือ ป้าบิ๋น ทำให้แรกเริ่มเรียกกันว่า ขนมป้าบิ๋น ต่อมาจึงเรียกเพี้ยนเป็นขนมบ้าบิ่น ที่มาของชื่อตำนานที่สอง อิทธิพลโปรตุเกส บางก็เชื่อว่าได้รับอิทธิพลมาจากขนมของประเทศโปรตุเกส ชื่อเกียสเด เดอกูอิมบรา ซึ่งเป็นขนมที่ทำจากแป้ง ชีส และเนยแข็ง แต่คนไทยนำมาปรับเปลี่ยน โดยเปลี่ยนจากชีสหรือเนยแข็งมาเป็นมะพร้าวอ่อนแทน และอาจมีการออกเสียงเพี้ยนไปจนกลายเป็นบ้าบิ่นในที่สุด วิธีทำสูตรมะพร้าวอ่อน เตรียมส่วนผสมแป้ง ผสมแป้งข้าวเหนียว อาจผสมแป้งมันสำปะหลัง หรือแป้งข้าวเหนียวดำเล็กน้อยเพื่อให้ได้เนื้อสัมผัสที่แตกต่างกัน เกลือ น้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปี๊บ เข้าด้วยกัน นวดและขยำให้ ค่อยๆ ใส่หัวกะทิและน้ำมะพร้าวหรือน้ำเปล่าลงไป ขยำส่วนผสมให้เข้ากันจนน้ำตาลละลาย บางสูตรอาจใส่ไข่ไก่ด้วย ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนขูดเส้น หรือมะพร้าวทึนทึกขูดลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน พักแป้งไว้ประมาณ 30 นาที ปิ้งหรือย่าง ตั้งกระทะแบนหรือเตาขนมบ้าบิ่น ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อน ทาไขมันเล็กน้อย พอร้อนดี ใช้กระจาตักแป้งใส่กระทะ หรือใช้กระจาตักส่วนผสมแป้งใส่ลงในพิมพ์หรือกระทะที่มีความหนาพอสมควร ทำให้สุก เกลี่ยให้แบน รอจนขนมสุกเหลืองหอมทั้งสองด้าน และมีผิวกรอบนอกนุ่มใน นำขึ้นจากเตาแล้วตัดเป็นชิ้นพอดีคำ เทคนิคสำคัญคือการใช้ไฟอ่อน เพื่อให้ขนมสุกทั่วถึงและมีเนื้อสัมผัสที่ดี ขอขอบคุณข้อมูลจากพี่จินนี่ค่ะ